ขออนุญาตตอนนี้พี่จันอายุกี่ปีแล้วนะครับเนี่ย
เกิด2493ครับ74ครับ
ขอทราบชื่อนามสกุลจริงหน่อยไหม ชื่อสกุลจริงครับพี่
นะ
ชื่อนามสกุลจริง
ชื่อจริงจันหอมอ่อนครับ
จันหอมอ่อน
ครับผม
นายจันหอมอ่อนนะครับนี่บุคคลตัวอย่างของชุมชนหลังเขา
ครับ สารกลาง
หลังศาลากลางนะครับ
ครับครับ
โอเคครับขอบคุณครับ สวัสดีครับเพื่อนๆผมมาเจอพี่จันนะครับซึ่งรู้จักกับผมประมาณ30กว่าปีสมัยก่อนพี่จันทำงานเลยนะครับตอนที่ผมเป็นพลตำรวจใหม่
อยู่สปจ.ภูเก็ตสำนักงานการประถม
ครับพี่จันนี่จะดีกับตำรวจมากครับตอนนี้ ตอนที่ผมยังเป็นพลตำรวจอยู่ก็มานั่งกินข้าวที่บ้านแกก็จะดูแลตำรวจเยอะก็ได้ข่าวว่าตอนหลังพี่จันก็ ลาออกแล้วก็ได้มาอยู่ในชุมชนแถวนี้เขาเรียกว่าชุมชนอะไรครับ
ชุมชนหลังศาลากลาง
ชุมชนหลังศาลากลางครับที่ตรงที่เราเห็นอยู่เนี่ยคือของ
ภูเก็ตเมอริน
โรงภูเก็ตเมอร์ลินนะครับพี่จันครับพี่จัน
ครับ
ทำหน้าที่อะไรครับในชุมชนเนี้ย
ชุมชนพ่อเกษียณออกมาก็มาทำตั้งแต่ปี53ผมก็มาสมัครเป็นประธานชุมชนผู้นำชุมชนนะครับ
ครับ
ครับก็จนตั้งแต่ปี54จนถึงปัจจุบันครับ
นะครับบุคคลน่ายกย่องนะครับผมเห็นนี้อันนี้อะไรครับพี่จัน
ครับ อันนี้เป็นโครงการประชารัฐ ครับโครงการประชารัฐ
ครับ
ที่ทางรัฐบาลจัดให้
ครับผม
สมัยนายกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยทำให้ครับ
โอ้ท่านนายกประยุทธ์นะครับ
ประยุทธ์จันทร์โอชาจัดมาให้ครับ500,000 จัด้ซื้อน้ำดื่ม
โอ ก็
มาตู้ซักผ้าน้ำแข็งตู้น้ำแข็งมีพร้อมครับนี่แหละครับที่เห็นนี่ครับที่ทำภาพที่ท่านสารวัตรมาดูนี่มาเยี่ยมวันนี้ครับ
ครับแล้วไอ้ชุมชนนี่มีกี่หลังคาเรือนได้
ชุมชนนี้มี168หลังคาเรือนครับ
โอ้คือชุมชนหมายถึงว่าคนดั้งเดิมที่ว่ามา
ครับ ดั้งเดิมนี่ไม่เท่าไหร่มีร้อยไม่ถึงร้อยครับเดี๋ยวนี้เข้ามาอยู่เยอะมีบ้านเลขที่พร้อมครับ
มีบ้านเลขที่พร้อม
168หลังคาเรือนครับ
แล้วขายได้ไหมครับ
มีที่ตรงนี้เป็นของราชพัสดุ
รับพัสดุครับผม
ครับกรมธนารักษ์
อ๋อก็คือให้
ครับ
เทศบาลเขาให้อยู่
ครับเทศบาลให้อยู่เทศบาลเป็นคนดูแลในชุมชน
พักอาศัย อืม ครับ
ตามตอกซอกซอยมีคนทำความสะอาดมีทุกสิ่งทุกอย่างครับ
โอ้เทศบาลภูเก็ตนะครับโอ้สุดยอดเลยครับ
ครับ ครับ ครับ
นี่ครับมีการคัดแยกขยะใช่ไหมครับพี่จัน
นี่คัดแยกขยะครับคัดแยกขยะทางเทศบาลจัดให้ผมเสนอไปทางเทศบาลเขาจัดให้ทุกชุมชนเลยครับ
โอ้ครับครับ
32ชุมชนครับ
32ชุมชนแล้วนี่คืออะไรครับ
ครับ อันนี้คืออาคารอเนกประสงค์ที่ประชุมคณะกรรมการเงินล้านเขามีเงินล้านด้วยนะ
อ๋อ มีเงินล้านใครให้ครับ
มีเงินล้าน ให้มาตั้งแต่สมัยทักษิณนั่นแหละครับ
โอ้เหรอครับ
ครับให้มาก็ต่อ
กองทุนหมู่บ้านนะครับ
กองทุนหมู่บ้านถูกต้องครับกองทุนหมู่บ้านครับ
1 ล้านก็คือตอนนี้
1 ล้านให้มาให้พี่น้องในชุมชนได้กู้ยืมครับ
อ๋อก็ยังมีเหรอครับ
ครับยังมีก็ตั้งกรรมการขึ้นมา9 คน
โอ้โห
9 คนก็ผมเป็นประธานอยู่ ผมเป็นประธานกองทุนแล้วก็เป็นประธาน
โอ้นี้เกิดท่านทักษิณได้ยินนะจะภูมิใจมากนะครับเนี่ยโอ้โห
ครับ ครับ อันนี้ตอนนี้ที่ก็จะมาอีกแล้ว1 ล้านในยินค่ะ
ใครให้ครับพี่จัน
ก็รัฐบาลยุคนี้แหละครับยุคนี้
รัฐบาลจะให้ ก็เราเอาเงินกองทุน1 ล้านนี้เอามาทำอะไรครับพี่
เอามาเสร็จก็เราก็ให้ชาวบ้านกู้ยืมครับ
ให้ชาวบ้านกู้ยืมแล้วเราคิดดอกยังไงครับ
ครับ เมื่อก่อนร้อยละบาทเดี๋ยวนี้ผมลดลงมา150ตอนโควิด
150 ตารางแล้วแต่ละคนกู้ได้เท่าไหร่ครับพี่
50 ตังค์ ผมให้30,000ครับ
ให้ครอบครัวละ 30,000
ครับให้30,000 เมื่อถ้าสมัครเข้าใหม่20,000
แล้วละ
แต่ถ้าเคยเป็นสมาชิกมาแล้วให้30,000ครับ
ดอกเบี้ยครับพี่
ดอกเบี้ยร้อยละ1 บาท
ต่
ต่
อเดือน
อเดือนแล้วก็เดี๋ยวนี้ช่วงโควิดผมลดลงมาเหลือ50 ตังค์
อ๋อ เหลือ 50 แต่ก็สมาชิกทุกคนก็ผ่อนจ่ายชำระดี
ครับ
โอ้นี่ครับบุคคลน่ายกย่องนะครับนี่ในภูเก็ตเดี๋ยวผมขออนุญาตทำ
ครับ ก็กำลังดำเนินการ
YouTube ได้ไหมครับ
ครับ
โอ้โหครับครับพี่จันทร์ครับ
ขอบคุณพี่มากเลย
ขอบพระคุณมากเลยครับ
ครับครับครับ
ครับครับ
พลเรือนชาวบ้านธรรมดาที่ดีต่อตำรวจชั้นประทวน อย่างพวกผมมา ตลอดระยะเวลา 30 ปีผมไม่เคยลืมพี่จันเลยนะครับ แต่เราอาจจะไม่เจอกันมาก ผมขอยกย่องพี่จันเป็นบุคคลตัวอย่าง ของจังหวัดภูเก็ต นะครับ และผมเชื่อว่าชาวบ้านในชุมชนแห่งนั้นคงรักพี่จันเหมือนเดิม ส่วนผมนั้นระลึกถึงพี่จันเสมอ ไม่เคยลืม และยังจำคำพูดของพี่จันได้ว่า ผมไม่เคยทะเลาะหรือดูถูกใคร เพราะเป็นการสร้างศัตรูโดยใช่เหตุ จำได้ครับ รักนะพี่จัน